ครับอยากสอบถามครับเอ่อจากที่เราลงเคยลงนายกแล้วเรามาลงสสนี่เนื่องจากอะไรครับ
คืออย่างนี้ครับต้องบอกว่าประสบการณ์ทำงานท้องถิ่นเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะนะครับเราต้องรอเอ่อจากส่วนกลางในการตัดสินใจเราเสนออะไรไปเนี่ยถ้าเกิดส่วนกลางไม่พิจารณาเนี่ยก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากเสนอตัวเป็นตัวเชื่อมในการที่จะเอ่อเอาปัญหาจากท้องถิ่นเอาปัญหาจากฝ่ายปกครองหรือว่าพวกผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยไปคุยกับทางส่วนกลางว่าเฮ้ยท้องถิ่นเรามีปัญหาอย่างนี้ เราก็เลยจะขออาสาเป็นเป็นตัวตัวเชื่อมประสานให้กับ การทำงานแบบนี้ครับ
อืมแล้วที่ของเรานี่ลงเขตอะไรแล้วก็มีกี่หมู่บ้านครับที่สามารถเลือกเราได้
กับผม ผมชื่อชัยยนต์ศรีสมุทรนะครับมี ความตั้งใจจะลงสสพรรคเพื่อไทยเขตหกประกอบด้วยอำเภอแม่สายอำเภอแม่ฟ้าหลวงแล้วก็อำเภอแม่จันนะครับในส่วนอำเภอแม่จันก็จะมีตำบลแม่แม่ไร่แม่คำศรีค้ำแล้วก็ตำบลจอมสวรรค์ครับมีประชามีมีหมู่บ้านประมาณสองร้อยกว่าหมู่บ้านครับ
ถ้าเข้าไปเนี่ยเราจะแก้ไขอะไรก่อนครั้งแรกครับ
โอ้จริงๆจริงๆนโยบายพรรคมีเยอะมากนะครับแต่ว่าในส่วนตัวของผมเองเนี่ยในส่วนของปัญหาที่เราเจอบ่อยๆนะครับผมเป็น ผู้ประสบภัยของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วก็น้ำท่วมนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เป็นสารปนเปื้อนในน้ำซึ่งตอนนี้น่ากลัวมากตอนนี้มีแคดเมียมในน้ำสายมี สารปรอทมีสารตะกั่วในน้ำสายซึ่งซึ่งเราไม่ทราบว่าในอนาคตถ้ามันมีการสะสมเนี่ยมันจะมีปัญหากับพี่น้องชาวแม่สายหรือเปล่านะครับแล้วก็มีพี่น้องบนดอยเนี่ยฝากของเรื่องของ สัญชาติฝากเรื่องที่ดินทำกินนะครับแล้วก็ ในส่วนของพี่น้องตำบลห้วยไคร้ก็ฝากเรื่องของ น้ำน้ำน้ำการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้หลังจากที่ผมไปลงพื้นที่เนี่ยก็ได้รับปัญหาของพี่น้องในพื้นที่มาพอสมควรเดี๋ยวผมผมก็จะทำ เป็นรายงานนะครับส่งไปที่พรรคพรรคพรรคเพื่อไทยครับผม
ครับอยากจะเชิญชวนเอ่อมาลงสมัคร เอ่อเลือกตั้งของเราเนี่ยยังไงครับ
อ๋อวันที่แปดนะครับแปดกุมภาพันธ์นะครับก็เชิญชวนไปลงคะแนนเลือกตั้งนะครับเพราะว่าทั้งนี้เราจะต้องลงคะแนนทั้ง ผู้สมัครสสนะครับแล้วก็พรรคการเมืองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีเรื่องของการลงประชามตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชิญชวนวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับส่วนตัวกับผมเองชื่อชัยสมุทรหรือว่าที่คนจะรู้จักในนามนายกเอนะครับผมได้เบอร์สี่นะครับพรรคเพื่อไทยเบอร์เก้านะครับแล้วก็บัตรสีเหลืองจะเป็นประชามติครับ